ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ตื่นขึ้นมาบ่หัวฝนตกพี่น้องผมถนนเปียก ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อฝนตกพี่น้องผม ฝนตก อู้ตาย บ้ามีบ่หูเลยพี่น้องผม แล้วก็ ท้องฟ้าเย็นนี่มืดครึ้มไปเบิดพี่น้องปกติเดี๋ยวมันสีงายน้ำมืดครึ้มไปเบิดพี่น้องผมครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมตีสี่ตีสี่เป๊ะๆเฮาสิไปไสนั่นบ่หูแต่ว่าหมายมันไปไกลอยู่ ไปเบิ่งหมายไม้ที่เด็ดไว้พี่น้องบ่ไปบ่ได้ครับฝนตกค่ำก็จำเป็นต้องล้างกับพวกไม้ กับภาวนาสาธุบ่ให้ฟ้ามันเหลี่ยมมันห้องเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางไปบ้ามีไปแน่นอนเฮ็ดอยู่ป่า โรงเรียนเฮาก็บ่ทันเกิดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอยู่ป่าโรงเรียนเฮาบ่ทันเกิดแต่ว่าสิ่งที่บ้ามีสิพาพี่พาน้องไปได้นั่นก็คือไม้ที่เฮาได้วางไว้บักไกลบักกวางพี่น้องผม นะครับ ไม้เก่งใจผู้ใหญ่บ้านก็สิมาอยู่แต่ว่าให้ไอ้นี่ก่อนตอนนี้เฮาต้องไปน้ำหวยน้ำหองที่มันมี คลองมีร่องเก่าๆ ขวยเก่าๆมันสิกลับมาขวด หนูฝนตกมันสิเป็นแนวนั้นหวังได้มีหญ้าค่าแห้งดีมีกอไผ่แห้งดีเดี๋ยวเฮาไปรุ่นไปชมไปเชียร์กันพี่น้องไปไปลุยครับผม โอ้โหหลังฝนตกพี่น้องผมบรรยากาศแนวนี้หายากบ้ามีสิพาไปสอยพี่น้องผมสิพาไปสอย ไปไปลุยกันพี่น้องไกลกับไปมื้อนี้ไม้ไก่คือเก่า ไปลุยพี่น้องผมเปียกบ่เปียกเลย เปียกน้ำ เปียกน้ำ ไป บางครั้งมันเป็นความจำเป็นต้องสู้เนาะพี่น้องเนาะ ไปอ้อยไปเฮ็ดไปไม้ไปแล้วบ่ไปมันก็คือจังไอ้นี่ ก็คือจังอ่าไม้ที่บ้ามีลงไปก้อนหนานี่นั่นแหละ เป็นคลิปอยู่อำเภอ ด้วยหนูตัวเดียวไกลปันไดก็ต้องไปคันใดว่างมือคันใดลงมือแล้วต้องตามพี่น้องผมคันบ่ตามเขาก็ว่าบ่แม่น นักหาหนูอีกละ อันนี้ตีสี่เป๊ะๆบ้ามี บ่อยากลุกเด้มื้อนี้ได้ยินเสียงฝนอยู่บ่คือว่ามันสิแห้งปานนี้พี่น้องผม ฝนตกแต่ว่าก็ลุยคือเก่าพี่น้องผมไอ้ ไก่ทอใดก็ต้องไปพี่น้องผมเพื่อพี่เพื่อน้องแล้วบ้ามีจัดให้พี่น้องผม ได้เข้าสู่โหมดทางหินแหแล้วพี่น้องผม ใบไม้ปลิวสวัยมันเป็นตะตกมาอีกแล้วบ้ามีเบิ่งฝ่ายอย่างนี้ แต่ว่าคันตกเขาก็ต้องทำใจเนาะพี่น้องเนาะ เอาโหมดทางดินแล้ว น้ำขังอ้อยจอแอแจะ เอ๊ สิตกพี่น้องผมฝนสิตกฝนสิตก เอาอย่างสิฝ่าวไปพี่น้องผมฝ่าวไปฝ่าวไป ผาดพี่น้องผมผาดผาดน่าเสียดายหนูอ้วยขึ้นหนูอ้วยขึ้นอ้วยขึ้นไปแล้ว วื้อกระโพกน้ำก้น ไปพี่น้องไปไหมไหมตีหาแล้วโอ้ยเสียดาย ป้ามีตอนวื้อกับพวกมันแม่นคักแท้นี่เลยมันตรง แต่ว่าเถอะตอนสีวื้อนั่นคือ มันอ้วยหัวหนีแล้ว มันอ้วยหัวหนีแล้วพี่น้องท่านไหนก็คงสิพ่อนี่เนาะครับเนาะเพราะว่าบ้ามีพ่อพ่อเห็นเป้าชัดเจนแล้วก็ อ้วยมือมากดวิดีโอ กดวิดีโอแล้วเร่งไป มันอ้วยหัวพอดีแต่ว่ามันก็บ่ทันแล้วมือเขาไปแล้วนะ มันอ้วยหัวพอดี คาดสิบ่ตายพี่น้องผมโอ้ยเสียดายครับ เป็นไม้ที่บ้ามีมันเป็นไม้ไกลอีกไม้หนึ่งนะนะบ้ามีอยากจบภายในคืนนี้ มันจบบ่ลงพี่น้องผมมืออื่นมือฮื้อพี่น้องผมไล่ไปกันอีกสองสามมือเนาะพี่น้องเนาะกันบ่ได้มืออื่นก็ได้มือฮื้อไปก็ว่ากัน โอ้ยตายเสียดายแฮง สิหาวื้อกับพวกเสกบอยู่หรอกให้มันมีเสียงก่อน หาไต่กบพี่น้องหาไต่กบหาไต่กบ เสียงห้องอบอยู่นี่ว่ามียางมาแล้ว ไอ้นี่พี่น้องผม ว่ามียางมารถ มุดน้ำไหม คุณน่ะมีแต่เสียงกบพี่น้องผม มีแต่เสียงกบ ว่ามียางมามุดน้ำไหมไปใส่ปะ คันว่าตัวนี้กับว่าแม่นนี่ นี่เสียจ้าตัวนี้ นี่นี่นี่พี่น้องกบ กบไข่แม่นบ่นี่ กบไข่แม่นบ่พี่น้อง ไข่กบแม่นบ่นี่ไข่กบคือไข่หยัง ไข่กบคือไข่หยังไข่กบคือไข่หยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะมันมุดอยู่แถวนี้ดิ เฮ้ย คุณน่ะเสียงกบอยู่นี่กระดังไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ อ่า กบเสียกูก็ไม่ได้ใจแท้ มันไปใส่เห็นตาอยู่ดิ เห็นตาแล้วมันหลบนั่นไหม เฮ้ย เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยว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 เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ กบเห็นบ่พี่น้องกบกบกบ กบกบเดี๋ยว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 เอาจังไดดีพี่น้องผมเอาจังไดดี เอาจังไดดี เอาจังไดดีพี่น้อง คุบได้บ่วะ คุบได้บ่วะเอาเอาเอา โอ้ โอ้พี่น้อง สวยหรอกู บ่ได้ยักจักแนวกับบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวกบตัวหนึ่งพี่น้องผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเรียนมาหาหมูมันเดี๋ยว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 โอ้โห ใจเย็นพี่น้องใจเย็น เรียนหาหมูมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอกินเยอะ ห่วย มา มันเรียนมาหาหมูมัน โอ้โห เฮ้อ ลงน้ำแล้วพี่น้อง เอาจังไดดีวะเดี๋ยว ไว้ในกระเป๋าก่อน เอาไว้ในกระเป๋าก่อน มุดน้ำมุดน้ำ มุดน้ำ กบสองตัวพี่น้องผม อ่ายุดขางดอนปูตา นี่พี่น้องผม นี่มันมุดน้ำมันมุดน้ำพี่น้องผมมันมุดน้ำ จับสองตัวเลยบ่วะ เออได้พี่น้องผม ได้พี่น้องผม เออ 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 ครบสองตัวพี่น้องผมยี่ <laughs> หาถุงใส่บ่มีโอ้ สอดแจ้งโคโลเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กบ ตัวนี้ตัวสีเป็นตัวผู้นี่บ้ามีขันเดาว่าผิดได้นี่ ตัวนี้สีเป็นตัวผู้ ตัวนี้สีเป็นตัวแม่นี่แม่นบ่พี่น้อง นี่ตัวแม่ นี่ตัวผู้พี่น้องผมออกโค้มสันตัวเลย ออกโค้มมา เจอ เจอ เดี๋ยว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  ขออนุญาตพักคลิปแป๊บหนึ่งบ้ามีได้ยินเสียงมันไหมกบ ที่เรียกว่าสิเอากระโพกมาเวือนั่นแหละ คิดว่ามันสิบ่คุ้ม เอาไงดีพี่น้องผมหาถุงบ่ได้เลย อยู่หิมป่าน้ำฝนตกเมื่อคืนนี่แม่พี่น้องบ่คันว่ามีเอะใจมาตอนฝนตกนี่สิได้หลายคู่อยู่เด้นี่ ตอนนี้ก็เอาแล้วพี่น้องผมคู่เดียว เฮ้ยห้องอีกอยู่พุ่น หมดไปอีกอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยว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  เอาถุงใส่ก่อนเอาถุงใส่ก่อน ถุงใส่ก่อนเอาถุงใส่ก่อนเดี๋ยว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  ตัวผู้กับตัวแม่ ยี่ <laughs> ไปล่าต่อพี่น้องผม ตัวที่มันห้องอยู่นี่ละ พอเวอร์กับเวอร์ได้กับโพกบาทนี่สายใจเดี๋ยว เอากระโพกไปนำก่อนเอากระโพกไปนำก่อน เที่ยงแล้วพี่น้องกบห้องเสย พูดน้ำท่วมหน้าค่ำเพิ่นแล้ว อยากรู้ว่าห้องอยู่ไส เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้องผม อยู่นี่บางหัน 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 มันสิไปไส มันสิไปไส โอ้ โอ้ย มันเห็นเฮามันสอดแจ้งว่ะพี่น้อง โอ้ยพลาดพี่น้องผม มาแจ้งโพด ห้องอยู่พุ่นอีกเดี๋ยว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  โอ้ยมันแจ้งโพดพี่น้องคันว่าแจ้งได้ดินี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยางนำไป นำเสียงไป ได้คู่นึงแล้วได้คู่นึงแล้ว มันสิไปใส่ นี่ บ้ามีมาพะเงียบบ้ามีมาพะเงียบ มันคือครูว่างั้น แต่ว่าห้องอยู่นี่ ยังห้องอยู่ ยังห้องอยู่อย่าปาก อย่าปาก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ได้ตัวอยู่นี่แต่เสียดายงุ่มแล้วพี่น้อง งุ่มแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่การตามทุกการรับชมโฆษณากันหน่อยไลค์กันยังดีพี่น้องผมย้ำไว้ทุกเทื่อนั่นแหละ มัน บ้ามีนาสิตั้งใจว่า ไปเบื่อกับพวกไส้อยู่หมายไม่นั่นว่าเถือกมันอ้วยหัวหนีพอดีก็เลยตั้งใจว่ามันสิได้ไหนก็สิแจ้งแล้วเริ่มมาไต่กบ ไต่กบได้คู่หนึ่งบาทนี่บักโอบโอบอยู่นี่ เอ๊ะแปลกใจ อันคู่นั้นมันยากไม่อันอยู่นั่นก็เข้าใจอยู่กบโคมมันมันเอาว่ายากแต่ว่า ไอ้นี่ไหมนี่ที่ห้องอยู่นี่ว่ามีเขาไปงุ่มหมดล่ะบ่เห็นเลยพี่น้องผมเอาพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จังไดก็ได้แนวกินเนาะพี่น้องเนาะได้กบคู่หนึ่งเอาละขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม ยี่